สวัสดีชาว Cabal Mobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับช่อง MR179 นะ วันนี้นะครับผมจะมาทำคลิป request นะครับ วิธีการเงิน ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าวิธีฟาร์มเงินนะ ช่วงต้นเกมนะ ผมทำอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันก่อนที่ของใส่นะ ถ้าเป็นช่วงต้นเกมเนี่ย ผมจะไม่นับพวกนี้นะ ถ้าเป็นช่วงต้นเกมเนี่ย ผมจะมีแค่นี้เลย นะครับ เดี๋ยวผมถอดทิ้งก่อน ถอดทิ้งไปก่อนนะครับ ต้องปลดล็อกด้วยนะ เดี๋ยวปลดล็อกแป๊บหนึ่งนะครับ เราจะไม่รวมพวก เราจะไม่รวมพวกของใส่หลักนะ พวกอาวุธพวกชุดเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ ต้นเกมเราจะมีแค่นี้ นะ สิ่งที่เราจะต้องไปหา ช่วงแรกก่อนที่เราจะลงดันเจี้ยนนะครับ ก่อนที่เราจะลงดันเจี้ยน เราจะมาหา กำไลดูดเลือดก่อนนะครับกำไลดูดเลือดนะ เดี๋ยวผมพาไปหานะ ผมขอขี่มอเตอร์ไซค์แล้วกันนะ จะได้เพิ่มความไว ก่อนที่เราจะลงดันเนี่ย เราจะต้องไปหากำไลดูดเลือดก่อนนะครับ ก็เดินตามมาได้เลยนะ มันจะอยู่ข้างบน ของบัดดี้ไอนะครับ เดี๋ยวเราจะเจอแมวตัวหนึ่ง ชื่อมันจะแปลกๆหน่อย กว่าตัวอื่นเขา ตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้นะ เดี๋ยวผมปรับ skill แป๊บหนึ่ง แทงไปจึ๊ก ยังไม่ drop นะครับ มันจะเป็นกำไลดูดเลือดนะ ผมแนะนำให้คุณใส่สองข้างไปเลยนะ ถ้าคุณไม่ได้ใส่กำไลดันส้ม นะครับ ถ้าคุณไม่ได้ใส่กำไลดันส้มหรือว่าเนี่ย drop ละถ้าคุณไม่ได้ใส่กำไลดันส้มหรือว่ามี ที่ดูดเลือดที่อื่นนะ ให้คุณใส่กำไลนี้ไปเลยสองข้าง นะครับ และเหมือนกันถ้าคุณไม่มีหูแวมไพร์นะ หูอันนี้ก็ใส่ได้เหมือนกันนะ แทนหูแวมไพร์ได้ แต่หูแวมไพร์ณปัจจุบันตอนนี้ถูกแล้วนะครับ หูแวมไพร์ หูแวมไพร์ vampire earring นะ ช่วงเริ่มต้นจะใส่เป็น+2ก็ได้นะครับ ใส่เป็น+2นะ นี่400,000นะครับ เซิร์ฟผมนะiOS มัน bug อยู่นะครับ มันจะแสดงรายละเอียดแค่นั้นนะ400,000นะ400,000หูแวมไพร์+2ถ้าใครอยากสุดไปเลยนะ กับถ้าตัวบางๆหน่อยแต่อยากได้สุดไปเลย ก็เริ่มตั้งแต่+4นะ ซึ่งราคาก็จะเริ่มเจ็บๆแล้วนะครับ ประมาณ 6.5 นะครับ คุณจะต้องมี กำไล นะ ที่บอกว่า HP Absorb 1% นี่คือตัวดูดเลือดนะครับ และ มีหูแวมไพร์ที่มันบวก Max HP Super Hit นี่คือส่วนขยายดูดเลือดนะ ถ้าคุณไม่มีตัวดูดเลือดตัวนี้ ส่วนขยายดูดเลือดที่หูแวมไพร์มีมันจะไม่ทำงานนะครับคุณจะต้องหาตรงนี้ให้ได้ก่อน นะครับ ซึ่งถ้าคุณ ไม่รู้จะซื้อที่ไหนนะให้คุณมาฟาร์มตรงนี้เลย นะครับ แล้วถ้าคุณขี้เกียจฟาร์ม ผมก็จะมีอีกที่หนึ่ง อยู่ตรงนี้นะครับเปิดขึ้นมาที่พอลักนะคอเชมิด แต่ตรงนี้มันจะเป็นแหวนนะครับมันจะเป็นแหวน อยู่ไหน นี่ คุณใส่วงหนึ่งก็ได้นะครับเลเวล53ใส่ได้แล้ว นะคุณใส่วงหนึ่งก็ได้ถ้าคุณต้องการดูดเลือดจริงๆนะ อย่างนี้ก็ได้ อันถ้าเป็นอันนี้จะได้ดูดมานาด้วยนะครับ โอเคจบไป นะ เรื่องของที่เราจะต้องเตรียมนะครับก็คือ หูแวมไพร์สองข้าง นะ และกำไลดูดเลือด นะครับ อย่าลืมนะครับว่าถ้าไม่มีตัวนี้ไม่มี HP Absorb ดูดไม่ได้นะครับไม่ว่าคุณจะใส่แวมไพร์กี่บวกก็ตามนะครับมันก็ดูดไม่ได้อยู่ดี ต่อไป นะครับต่อไป สิ่งแรกที่ผมจะฟาร์ม สิ่งแรกที่ผมเริ่มฟาร์มเลยก็คือ เมอร์เกเฮบลิงนะครับตอนที่ผมเล่นใหม่ๆเนี่ย มันวงละ 30M ซึ่งผมไม่ซื้อแน่นอนนะถ้า 30M ตอนนี้ บางคนก็ซื้อได้นะครับบางคนก็ไม่อยากจะซื้อ เรามาดูกันว่าวงกี่บาทนะวง 9M นะครับบางคนก็ ไม่ฟาร์มแล้วนะครับไปซื้อเอา นะ บางคนก็ยัง บอกว่า 9M ก็แพงกว่าอยากจะฟาร์มนะ ถามว่าผม ลงไปกี่รอบตก16รอบครับ มันตกจากบอสท้ายนะมันตกจากตัวบอสท้ายนะครับไม่ได้ตกจากกล่องนะ แหวนมะกะเห็บเราฟาร์มที่ไหนนะครับ ผมจะเริ่มฟาร์มที่ดัน85นะแหวนมะกะเห็บ drop ที่ดัน85เรามาดู นะครับ drop อะไรมั่งนะ drop ของขั้น G8 ออสเมียม drop พวกชุด Shadow Titanium หรือชุด G7 นะครับ ชุด G7 นะ2รูมีแอม นะมี crit rate มี crit damage ขายได้หมดนะครับ ขายได้หมดเลยนะ อย่าเห็นว่ามันเป็นของไร้ค่านะบางคนเขาก็เล่นกันบางคนเขาไม่มีของบางคนเขาไม่มีเงินขนาดมาเล่น สูงๆนะเขาก็จะเล่นเป็น Shadow Tite ซึ่งเอาจริงๆแล้วในคลิปแนะนำผมก็ไม่ค่อยจะ แนะนำเป็น Shadow Tite เท่าไหร่เพราะมันบางนะครับ ใครเชิญตี้วะ อย่างอื่น drop อะไรมั่ง drop เป็นมอเตอร์ไซค์ blue นะครับ drop RW3 นะ drop เจาะกลางนะครับ เจาะกลางประมาณ 20M นะราคาณปัจจุบันประมาณสัก 20M นะ ด้านนี้มีของน่าลุ้นเยอะแยะนะครับตกบอร์ดด้วยนะบอร์ด black บอร์ด silver นะครับ ตกหลายอย่างดันนี้ และตกผ้าคลุมไทเทเนียมนะฮะผ้าคลุมไทเทเนียมก็ยังมีราคาอยู่พอสมควรเลยทีเดียว ซึ่งของในนี้ยังขายได้นะครับยังขายได้ คุณจะฟาร์มให้มันตก เมอร์เคปลิง นะโดยที่คุณไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ หรืออีกดันหนึ่งนะถ้าคุณ อยากจะหาเงินนะอยากจะหาเงิน อีกดันหนึ่งก็คือดัน Luna Station ครับดัน70นะ ดันนี้เราไปหาอะไรแน่นอนครับเราจะไปหาพวก Shadow ไทเทนะ ผ้าคลุม พวก ของใส่ต่างๆนะพวก G7 อะไรอย่างเงี้ยเอาไปขายได้ นะราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ที่ผมลงทะเบียนขายเอาไว้นะ นี่คือชื่อShadow ไทเทเห็นไหม2รู max crit rate บวก1ขายได้300,000ขายออกนะครับขายออกนะ อันนี้จะเป็นชายกาดแล้ว อันนี้จะเป็นของ G9 นะครับอันนี้ผมไม่นับนะเพราะว่ามันไม่ drop แล้วดูนะของ G7 นะ Shadow ไทเทชาคลามนะ บวก5 950,000นะครับ ออกนะครับออกนะ แต่ว่าตอนนี้ราคามันอาจจะลงไปแล้วก็ได้นะครับดูนะชาคาม2รูนะ2รูไม่ได้บวกอะไรนะครับ120,000แล้วนะเราก็จะมาฟาร์มของพวกนี้แหละครับเนี่ยประมาณนี้เลยนะ นี่อย่างนี้ก็ขายได้นะครับอย่างนี้ก็ออกนะ แอมอย่างนี้ก็ได้นะครับอย่างนี้ก็ออกเหมือนกันอ๋ออันนี้มาของซิกเมตัลนะครับ ดัน Luna Station นี้ฟาร์มได้นะครับต้นเกม แต่ผมจะฟาร์มเป็น85เพื่อหาเมอร์เคปลิงนะครับ ไปด้วยในตัวแล้วต่อไปนะ พอผมมีของแค่นี้แล้วเนี่ย ผมมีของแค่นี้แล้ว ผมจะไปหาอะไรต่อนะครับผมจะไปฟาร์ม ผมจะไปฟาร์ม M นะผมจะไปฟาร์ม M แล้ว ช่วงเลเวล120ช่วงเลเวล120 100 130เนี่ยผมเริ่มเล่นตั้งแต่ patch 139นะ ช่วงนั้นนะผมจะเริ่มมาฟาร์มดัน95นะครับ นี่ผมจะเริ่มมาฟาร์มดันนี้นะ ดันนี้มันจบไวนะครับ ช่วงนั้นผมจบประมาณสัก12นาทีนะ12นาทีจบรอบหนึ่ง ตรงนี้นะครับมันลุ้นผ้าคลุมออสเมียมนะ ผ้าคลุมออสเมียมตอนนี้ก็ยังมีราคานะถ้า drop เป็น fighter นะครับ แล้วก็มีลุ้นมอเตอร์ไซค์ลุ้นอะไรแต่ว่าส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่เลยนะครับผมจะได้มาเป็นหินแดงนะ หินแดง หิน drop หินแดงอะเยอะมากครับแล้วก็ drop หินออฟไฮนะ ออฟไฮเมื่อก่อนมีราคาประมาณแสนกว่านะ หินแดงตรงนี้ประมาณก้อน300,000ก้อน270,000นะครับ ผมจะมา drop พวกนี้แหละ แล้วก็ ดัน 95 นะครับ มันลุ้นนะ มันลุ้นcritical ring บวก2ด้วย ลุ้น ring of luck บวก2ด้วยนะครับ ยังมีลุ้นนะ ในดันนี้ ผมฟาร์มดันนี้นะ จนผมมีเงินเป็น100-200 M นะครับ ผมขอบอกไว้ก่อนว่าคุณเห็นของขนาดนี้ผมไม่เคยซื้อ M เลยนะ ผมไม่เคยซื้อ M เลยสักบาทหนึ่งมีแต่ขายเขานะครับ นะ ผมมีแต่ขายเขา ผมฟาร์มดันนี้จนผมได้ สองข้างเลยนะครับ ตอนนั้นมันค่าละ50กว่า M ด้วย100กว่า M นะ ผมหมดไปกี่สองข้างนี้บวก5นะ ได้อันนี้สองข้างยังไม่พอนะครับ ผมจะมาได้อันนี้ด้วยนะ แล้วก็แหวน critical ring บวก1อีก2วงนะ ที่ผมได้มา เข็มขัดนะ เข็มขัดก็ drop จากด้านนี้แหละครับนะ เข็มขัดที่ใส่อยู่ปกตินี่ก็ drop จากด้านนี้เลยนะครับ ซึ่งตอนนั้นยังใส่เป็นผ้าคลุมฟรีที่มันแจกทางจดหมายอยู่เลยนะครับ เป็นผ้าคลุม G8 Guardian นะ เป็นผ้าคลุม G8 Guardian ง่อยๆอยู่เลยนะครับ แล้วผมจะซื้อ Amulet of Pain บวก5ได้ด้วยนะ คือผมฟาร์มดันเนี้ยจนของขนาดนี้เลยไม่รวมกำไรพวกนี้นะ เพราะว่าตอนนั้นผมยังใส่กันเป็นกำไรดูดเลือดนะครับ พอ patch ใหม่อัพขึ้นมานะครับ patch ใหม่อัพขึ้นมา ผมมีของขนาดนี้แล้ว patch ใหม่อัพขึ้นมา ผมรู้ว่า เดี๋ยวผมใส่ไอ้นี่กลับไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคนจะได้ไม่งงว่าตอนนี้ไทำลายมาถึงไหนนะ พอผมใส่ขนาดนี้แล้วเนี่ย ไม่รวมอันนี้นะ อันนี้ถ้าตอนนั้นจะเป็น แหวน critical ring บวก1 2วงนะครับ ผมจะใส่มานี้แล้ว ผมก็เริ่มคิดแล้วว่า เอ้ยผมจะเช่าชุดว่ะ เมื่อผมจะเช่าชุดนะครับ ผมก็ไปซื้อชุดมานะ ผมก็ไปเช่าชุดมา มันจะได้ HP Steal per hit อยู่แล้วนะ เอ้ยไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าได้ดูดเลือดต้นอยู่แล้ว แล้วก็ได้ตัวขยายอีกทีนึง เพราะฉะนั้นผมจะเปลี่ยนกำไลเป็นกำไลดันส้มนะ ผมก็เลยไปฟาร์ม135นะครับ ผมก็เลยไปฟาร์ม135B1F นะครับ135 B1F เซนา อยู่ไหนแล้ว ผมฟาร์มดันนี้นะครับ B1F ดันนี้ กำไรดันส้มนะ ผมฟาร์มตกเป็น10 10อันน่ะ กำไรดันส้มนะครับ อันไหนไม่ใช้คุณแยกทิ้งนะ คุณแยกทิ้งเลย เศษกำไรดันส้มมันขายได้นะ เดี๋ยวผมไม่ดูราคานะ เศษกำไรดันส้มนะครับ มันจะต้องเป็นอันไหนวะ นี่ ตอนนั้นที่ผมขายนะ มันอันละ M กว่า ตอนนี้มันอันละ500,000นะครับ ตอนนี้มันอันละ500,000นะ ใช่ไหม ดูสิลำดับต่ำก่อน ใช่นะครับ อันละประมาณ500,000 600,000นะ ผมมาฟาร์มดันนี้เพื่อหากำไรดันส้มสองข้าง แล้วพอมีขนาดนี้แล้วเป็นยังไงผมมาเช่าอาวุธต่อ นะครับผมเริ่มรู้สึกว่าตัวเองตีเบานะ ผมมาเช่าอาวุธต่อและผมฟาร์มเซียนา B2F ณ ปัจจุบันนี้ผมก็ยังฟาร์มเซียนา B2F อยู่ นะครับ เพราะอะไรเอาคุณดูนะ มัน drop อาวุธ mithril นะครับ drop อาวุธซิกเมตัน drop ชุดเกราะ mithril นะ mithril drop ทั้งตัวนะครับ drop mithril ทั้งตัวเลยนะ mithril ขายได้อยู่แล้วนะซิกเมตันก็ขายได้อยู่แล้ว 3 4 5 M ด้วยซ้ำไปนะถ้าคุณได้ทั้ง2รู นะครับถ้าคุณได้ทั้ง2รู3 4 5 M ผมได้อยู่ตลอดนะครับแต่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ฟาร์มนะก็อย่างที่ผม แจ้งข่าวไปทางหน้าเพจนะถ้าใคร กดติดตามเพจก็จะเห็นนะครับว่างานเยอะมากนะช่วงนี้นะ drop ซิกเมตันเสร็จแล้ว drop อะไรอีกนะครับ Amulet of Resist บวก3นะตอนนี้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมให้ดูเลยนะ ถ้าคุณสามารถทำของมาฟาร์มถึง ไอ เซนา B2F ได้เนี่ยผมบอกว่าคุ้มนะคุ้มแน่นอนนะครับ เช่าชุดมันก็ไม่ได้แพงนะครับ ผมพูดเลยว่าเช่าชุดเช่าอาวุธเนี่ยมันไม่แพงจริงๆถ้าเทียบกับคุณมานั่งทำอาวุธเนี่ย34M ผมบอกไว้เลยนะว่าตอนที่ผมเอาไปขายแรกๆเนี่ย60กว่า M ด้วยซ้ำผม drop นะครับผมเคย drop มาครั้งหนึ่งแล้วนะ แล้วมา drop อะไรอีกนะครับ Defensive Earring บวก4 Defensive Earring บวก5โคตรแพงนะครับEarring of Guard บวก9หูท็อปสายหลบนะ อันนี้ก็แรงอยู่นะ 20M ได้ละมั้งนะ ผ้าคลุมมิดทิว ถ้าใครเคยเห็นถ้าใครเคยส่องผ้าคลุมมิดทิวนะจะรู้ว่ามันเป็นร้อยร้อย M เลยนะครับอันนี้ มอเตอร์ไซค์บูและ RW และ ดอกม่วงเซียนาดอกม่วงเซียนาเนี่ยดอกละ 15M ละมั้งนะ แต่ ผม drop มาประมาณ2ครั้งนะดอกม่วงเซียนาเป็นยังไงนะครับ เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวดูก่อนอยู่ไหนวะ มันเป็นของคราฟ นี่นะครับ 10M แล้วเหรอโอเคนะ 10M ก็ยังแรงอยู่นะ มันก็ไม่ได้ drop ยากนะผม drop มา2ดอก3ดอกแล้วนะ ทั้งที่ผมลงดันไม่บ่อยนะครับ Drop เจาะรูนะครับขั้น high และขั้น high ด้วยนะ แล้วก็ยังมีพวกทหารรับจ้าง เดี๋ยวผมให้ดูว่าทหารรับจ้างใบเท่าไหร่ 3M นะครับตอนนี้ลดได้ยังลดแล้วนะโอ้โหแต่ก็ 3M อยู่ดีแหละถ้าไม่ขนาดนี้นะ 3M นะครับมันขายออกนะผมบอกเลยว่ามันขายออกจริงๆ คุณลองคำนวณดูนะครับว่า ถ้าคุณ เช่าชุด นะ กับเช่าอาวุธเนี่ย คุณลงทุนแค่กี่บาทนะครับคุณลงทุนไปกี่บาทแล้วคุณได้คืนมาเท่าไหร่นะครับ คุณอาจจะลงทุนตอนนี้ไปก่อนคุณรู้สึกว่าเอ้ยกูลงทุนว่ะนะเอ้ยกูลงทุนแล้วว่ะ แต่สิ่งที่มันให้คุณกลับมาเนี่ย มันฟาร์มเซียน่าได้นะครับ มันฟาร์มเซียน่าได้จริงๆยิ่งถ้าใครเล่นเบสนี่ง่ายนะครับบอกเลยนะ ไม่ต้องเบสหรอก อาชีพไหนก็ตามนะครับที่ใส่ ของประมาณผมเนี่ยมันก็จบได้เซียน่า นะมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ ใครอยากดูคลิปเซน่านะผมก็ทำไว้ให้แล้วนะครับไกด์นำทาง นะ เนี่ย มันไม่ยากครับ มันไม่ยากครับแค่คุณน่ะต้องทำตาม step เว้ย คุณต้องทำ step นะไม่ใช่ว่าอยู่ๆนะ คุณเห็นผมใส่ของขนาดนี้ โอ้ยพี่รวยว่ะพี่เติม อ้าว ผมเติมก็จริงแต่ผมก็ได้คืนนะครับผมเติมก็จริงแต่ผมก็ได้มันคืนแล้วนะ ผมไม่ได้อยู่ๆเสกของไม่ขึ้นมาขนาดนี้นะเว้ยผมก็ต้องฟาร์มเหมือนกันนะ ไอ้พ่อคุมซิกเนี่ยแม่งก็ตกมานะครับ drop มาทั้งตัวนะ ซื้อกี่อันเนี่ย ขนนกสองข้างเนี่ย ไอ้นี่ก็ drop มา อันนี้ซื้อซื้อซื้อเนี่ย อันนี้ก็ซื้อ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 เนี่ยอันนี้ก็ซื้ออันนี้ก็ drop มาเองนะครับ เนี่ย แต่คำว่าซื้อของผมคือการที่ผมฟาร์มเงินมานะ การที่ผมฟาร์มเงินมาแล้วผมเอาไปซื้อนะครับ ซึ่งคุณทำตาม step นี้นะคุณแค่อดทนหน่อยนะครับถ้าคุณใจร้อนคุณทำไม่ได้หรอกครับแบบผมนะ คุณลองอดทนนะครับ รับรองว่าคุณก็จะมีของเหมือนคนอื่น โอเควันนี้ไทม์ไลน์ที่ผมฟาร์มของนะ มีเท่านี้นะครับ ใครอยากฟาร์มด้านอื่นนะฟาร์มได้นะฟาร์มได้มันไม่มีผิดนะครับ ดันลงดันเนี่ยมันไม่ค่อยขาดทุนกันหรอกนะผมบอกเลยว่าลงดันเนี่ยมันไม่ค่อยขาดทุนกันหรอก บางดันเนี่ยมันก็เหมาะกับคนบางคนนะครับบางดันผมลงมาเนี่ยเอ้ยผมก็ drop ของดีว่ะแต่ว่าคนอื่นลงก็เกลือเยอะแยะนะครับ ใครสงสัย ถามเหมือนเดิม นะ ถามในเพจก็ได้นะครับถามในคอมเมนต์ก็ได้นะ เดี๋ยวผมมาตอบแน่นอนแจ้งข่าวนิดหน่อยนะครับ ช่วงหยุดยาวปีใหม่เนี่ย งานประจำผมนะมันงานเยอะนะครับช่วงนี้งานเยอะมากนะ ถ้า จะให้ทำคลิปแนะนำช่วงนี้ คงจะไม่ได้นะครับบอกตรงว่าคงจะไม่ได้จริงๆนะ เดี๋ยวเอาไว้รอหลังปีใหม่แล้วกันนะครับคลิปแนะนำจะเริ่มกลับมาอีกรอบนะเดี๋ยวจะมีอะไรที่ผมลองต้องพูดอีกเยอะนะครับ โอเควันนี้ขอตัวเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับทุกคน